เฮ้ย
พี่ พี่ พันหนึ่งเอาสองพันก็ได้เอาถ้าพันหนึ่งไม่เอาสองพันไปเลย
สองพัน
สองพันพี่
สองพันเหรอสองพันเหรอ
ก็ บอกไปแล้วสองพันพี่ไม่เอาอีกเอาสามพันก็ได้พี่นะ
สามพัน
เฮ้ย พี่ พี่โอ๊ยพี่ เฮ้ยพี่ไม่เห็นเรื่องเขาเอาขนาดนี้แล้วว่ะไอ้ไอ้คนใจร้ายพี่เดี๋ยวสี่พันไปเลย
เฮ้ยเดี๋ยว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 
เดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอะ อะไร เฮ้ย
เฮ้ย
อย่าเข้ามา มึงห้ามแตะต้องผัว จนกว่าพวกกูจะได้เงิน
พี่ครับผมว่าใจเย็นก่อนดีกว่านะครับคือเพื่อนผมกำลังไปกดตังค์มาให้แล้วครับ ไอ้ชาตรีมึงโทรตามไอ้เจ๊ดิวะเร็วๆมันอยู่ไหนแล้วเร็ว
ๆ มันไม่รับป่ะ
มึงตุกติกกูเหรอ
หนูไม่ได้ตุกติกนะพี่
ตุกติกใช่ไหม
เฮ้ย พี่
อย่าเข้ามานะเว้ย
พี่พี่พี่
มึงเห็นไหมเนี่ยอะไร
เข็มขัดครับ
ตลกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใจเย็น
มันใช่เวลาไหมโอ้ย
กลัวพี่เขาเครียดอ่ะ
แล้วเพื่อนมึงถึงไหนแล้ว
แป๊บหนึ่งนะครับพี่เดี๋ยวหนูหนูรีบโทรให้ ฮัลโหลเจ๊เหรอ อยู่ข้างล่างแล้วเหรอ เออเออเออมึงรีบขึ้นมาเลยพี่เขารอเอาเงินอยู่
เออ เอามานี่กูคุยเอง ฮัลโหล ฮัลโหล นี่มึงไม่ได้โทรจริงนี่หวะ มึงตกติดกับกูอีกแล้วใช่ไหมฮะ
โอ้ยพี่ใจเย็นๆสิพี่โอ้โห โอ้ยพี่พี่จะรีบไปไหนเราถ้าพี่รีบมากอ่ะ หนูพอจะมีเงินติดตัวอยู่บ้างนะ พันหนึ่งเอาไปก่อนนะพี่เออ ขอบคุณครับพี่ พี่ พี่ พันหนึ่งเอาสองพันก็ได้เอาถ้าพันหนึ่งไม่เอาสองพันไปเลย สองพันพี่
สองพันเหรอสองพันเหรอ
โอ้
ก็ บอกไปแล้วสองพันพี่ไม่เอาอีกเอาสามพันก็ได้พี่นะ
สามพัน
พี่พี่โอ๊ยพี่ เฮ้ยพี่ไม่เห็นเรื่องเขาเอาขนาดนี้แล้วว่ะไอ้ไอ้คนใจร้ายพี่เดี๋ยวสี่พันไปเลย
เฮ้ยเดี๋ยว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 
เดี๋ยว
ไอ้ชาตรีมึงเลิกเสนอพี่เขาได้แล้วยิ่งเสนอเดี๋ยวน้องอาร์มก็ยิ่งแย่หรอก สี่พันเดี๋ยวก็โดนสี่ที
เอาอย่างงี้ กูให้เวลาพวกมึงอีกห้านาที ถ้ากูยังไม่ได้เงิน ผัวมึงตายแน่
พี่ถึงตายเลยเหรอ ไม่ได้ พี่หนูขอนะพี่ พี่ทำอะไรหมดดูเลยนะ
It's happy hour ที่เป็นของเราให้เราได้ลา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 